สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมเครื่องพ่นหมอก TR 8000 สำหรับจัดสวนสวยๆนะครับ เพื่อสร้างความชื้นสร้างบรรยากาศในสวนหย่อมสวนหน้าบ้าน สวนของรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ มีระบบเติมน้ำอัตโนมัติผ่านลูกลอย นะครับ สร้างกระจายหมอกได้ 3 ทิศทางนะครับ ให้ทั่วสวนเลย นะครับ สามารถนำไปวางนะครับ แล้วก็ต่อสายน้ำเข้าไปที่ถาด แล้วก็เปิดเครื่องใช้ได้เลยนะครับ สามารถต่อกับ timer หรือต่อกับชุดควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้นะครับ จะช่วยสร้างบรรยากาศในสวนของท่านให้ สดชื่น นะครับ ดูแล้วได้บรรยากาศความร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ซึ่ง ทางร้านณรารังนกก็มีบริการจัดส่งให้กับทุกๆท่านทั่วประเทศ นะครับ สามารถวางได้ ทุกจุดของสวน นะครับ ละอองหมอกที่ได้มีความละเอียด นะครับ สามารถกระจายออก 3 ทิศทางก็ได้นะครับ หรือว่าจะมีฝาครอบตะแกรงไปให้ด้วย 1 อันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องพ่นไอน้ำเครื่องพ่นหมอกที่จะสร้างความชื้นความเย็นให้กับสวน สร้างบรรยากาศให้สวนสวยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนที่บ้าน โรงแรม รีสอร์ท จุดต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ร้านณรารังนก นะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยว จะได้ชมในส่วนของรายละเอียด ของเครื่องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปต่อจากนี้นะครับ นี่นะใช้งานง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเครื่องตัวนี้กัน นะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพ่นหมอกจัดสวน TR 8000 พร้อมชุดควบคุมนะครับ รุ่นนี้เป็น Nest Loader TR 8000 นะครับ เป็นพ่นหมอกแบบแรงเหวี่ยงไร้ใบพัด นะครับ body สวยงาม วัสดุแข็งแรงนะครับ เป็นไฟเบอร์อย่างดีนะครับ มีฝาครอบกระจายหมอกให้ 3 ทิศทางตัวนี้ 1 ฝา นะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบที่เป็นตะแกรงให้อีก 1 ฝานะครับ มี skirt กัน พวกเศษฝุ่นอะไรที่จะตกลงไปข้างในนะครับ เป็นระบบถาดน้ำนะครับ เติมน้ำผ่านระบบลูกลอย คุมระดับน้ำอัตโนมัติ สามารถเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ลูกลอยจะทำหน้าที่ตัดระบบน้ำให้เอง นะครับ เหมาะมากสำหรับการจัดสวนสร้างความชื้นนะครับ ในชุดก็จะมีมาพร้อมกับชุดควบคุมอุณหภูมิตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีสายเซ็นเซอร์พร้อมหัวเซ็นเซอร์ ตัวนี้ไปให้นะครับ สายเซ็นเซอร์ยาว 5 เมตรนะครับ มีหัวเซ็นเซอร์คอยจับอุณหภูมิณจุดที่เราต้องการนะครับ เช่นในสวนเราก็เอาหัวตัวนี้ไปวางไว้ นะครับ แล้วเอาเครื่องพ่นหมอกมาต่อกับเครื่องตัวนี้ นะครับ แล้วเอาเครื่องตัวนี้ไปเสียบปลั๊กไฟบ้าน นะครับ เครื่องตัวนี้จะทำหน้าที่สั่งการให้พ่นหมอกทำงาน นะครับ เมื่อ อุณหภูมิ มากหรือน้อยลงตามที่เรากำหนดนะครับ เช่นเราต้องการให้อุณหภูมิอยู่ที่ 28 องศา เราก็เซตไว้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าหัวเซ็นเซอร์จับความชื้นได้มากกว่านั้น จับอุณหภูมิได้มากกว่านั้นนะครับ เช่นจับได้ 30 35 อย่างเงี้ย พ่นหมอกตัวนี้ก็จะทำงานเพื่อลดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงมาที่ 28 ตามที่เราต้องการ ระบบจึงจะตัดการทำงาน นะครับ เหมาะมากสำหรับการจัดสวนโดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณมากครับ